สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ มื้อนี้เป็นวันที่แปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ตอนนี้เราก็อยู่ บ้าน คำนาแซงครับตำบลกุบะท้ายอำเภอเดชอุดม ครับ อยู่โรงเรียนครับอยู่ที่โรงเรียนบ้าน คำนาแซงครับ ตำบลกุบะท้ายครับรอบสอง ภาพชัดเจนไหมครับเดี๋ยวเช็คดูกันว่าเน็ตที่นี่มันจะสามารถไลฟ์สดได้ไหมนะครับ มันก็หมุนติวๆเสียดายเหรอ ก็มันติวๆเถอะนอโอ้ยนายสัตว์ สมน้ำหน้าตัวเราที่โง่เบาเชื่อเขาเรื่อยไป มาเลยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วบ่ส่วนบ่ส่วนครับ <laughs> คือไปหรอภาพดีบ่อาจารย์ปอ ภาพสลุดไหมครับ ฮะ ภาพสลุดบ่ครับ ตอนนี้เขาใช้เน็ตบรรทุกข้อ
อันนี้แจ่มออกก่อนแน่ ดึงครับดึงไงข้างหลัง
มันคือสลุดอย่างนี้น้อง
นี่ผมยังอยู่สั่นหา
สวัสดีครับภาพสลุดบ่ครับหรือภาพตรงไหนเพราะว่าผมก็เบิ่งบ่ได้เนาะ สวัสดีครับหนึ่งพระลานชัยครับมื้ออื่นเปิด วงอ่าบัวผันทางสูมาบ่ครับมันคือไปบ่บ่อย เดี๋ยวขออนุญาต ภาพสรุปบ่ครับ ดีอยู่ครับเนาะ ตอนนี้จะได้สดต่อไปครับ เดี๋ยวขออนุญาต เบิ่งโดนครับ มันก็สรุปตัวนี้เนาะ สรุปหรือไม่นะครับ โอ้บอสรุปนะครับเนาะสวัสดีครับ โมนาตำลุงสยามวาทศิลป์ครับมืออื่นมารับได้เด้อ สรุปค่ะสรุป สรุปบ่ครับนี่ครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บโดรนก่อน เดี๋ยวเก็บโดรนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพาเบิ่งทีมงานอาจารย์นักดนตรี เพิ่นกำลังติดตั้งระบบแสงสีเสียงครับ โอ้ย ภาพชัดเจนอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวยางเบิ้งอ่าหนาวิธีทาครับ สวัสดีครับเอจรักบินโดน ไปบ้านปุ๋ยนะครับ <laughs> มาเอาครับอาจารย์เนือง อ่ามาเบิ้งระบบเสียงของเขาครับตัวไม่เจอขางละแปดครับ โล่เป็นบอเทคครับขางละ สิบหกใบครับ ปีนี้ครับ บางทีมงานมันกำลังติดตั้งไฟครับ บอสรุปแล้วครับผมคือจะเบิ่งไหนแล้วครับเนาะสวัสดีครับอาจารย์เปาโลครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปถึงเวทีครับตอนนี้เบิ่งหน้าเวทีกันครับ ด้านหน้าเวทีเวทีของเขากับมีหนึ่งเบอร์สิบเอ็ดขาหนึ่งล้านหกสั่นครับ ตุนพงเสียกลางตอนนี้มอเตอร์ไซค์ขึ้นครับเดี๋ยวจะตูนตุยเบิ่งครับ เพราะว่าเป็นระบบเสียงใหม่ครับ สถานที่ก็กว้างขวางครับกว้างขวางแน่นอนครับโพน ฝนหมดตกบ่ครับบ่ครับผม เดี๋ยวจะถามมากรมพยากรณ์อากาศกันมีแพ้ข้ากี่กากอยู่อ่ะ ได้ไปตั้งบนเวทีครับ ตัวว่าเทคครับ ที่ได้ว่าสิลงขาละยี่สิบสี่มันกะสิไปทับมอลำมูเขา เอาสำนีละ บ่ ที่ประตูรถมันนะ นะครับทางขึ้นครับ ทางขึ้นเวทีครับปีนี้หางเครื่องอลังการครับหางเครื่องประมาณเกือบร้อยครับ หางเครื่องประมาณเกือบร้อยครับขาดร้อยอยู่ประมาณเก้าสิบนี่นะครับเนาะ <laughs> นี่ครับอาจารย์ก้นบ่อยครับ เอ้า สอบดูฮีโทรมาอย่างน้อย ฮัลโหลครับ ครับผม ครับซ่อง โอ้โอ้โอ้ย อุตส่าห์บอกว่าบ่ให้เอา ครับครับพอดีกำลังไล่สด ครับผม ครับผม ครับครับผม ครับสวัสดีครับ ซ่องดูฮีมันโทรมา หมูแรงสายหนังต่ออีกครับหมูแรงบ้านซ่องดูฮีเหมือนเดิม นี่ครับลำโพงใส่ฟิวครับอเมเจอร์ครับ อ้าวพี่บอส ฮัลโหล yes กระป๋อม ไอ้กระป๋อม โอ้ไอ้ไปกินกระป๋อมโอ้ ยังอยู่ผู้ประมาณนี้ก็กูกินกระป๋อม เดี๋ยวอาจารย์สัน แพ้ผ้าไว้งานจะบ่มื้อนี้ อาจารย์สันทีมงานอาจารย์สันมันมาติดไฟเสริมสิอีกครับ เพราะว่ามือเปิดวงต้องอลังการครับเมื่องานนี้ มีเสียด้วย <laughs> ตัวนี้เป็นไฟของอ่าทีมงานหน่วยเจ็ดกับหน่วย ขอโทษสองครับผสมกันครับ พี่บอสมาพูดอะไรหน่อยพี่บอส ผู้ผาม่านซาว มาหาหน่อย เล่นอยู่ไสครับงานมืออื่นครับแต่ว่ามือนี้เซ็ตระบบแสงสีเสียงครับจูนตู้พร้อมโอ้ยมือสั่นหลายครับอยากจูนแห้งนะไอ้เนาะนี่ครับบุญอาจารย์บรรเจิดครับบรรเจิดต้องแท้ครับ อยากลืมอยากลืม ไฟไฟหม้อนี่มันโฟกัสมามันโฟกัสไปผีปวดมันต้องโฟกัสมึงนมอยู่เลยอาจารย์ตัวนี้ไปตามเล่าไปเลย แม่หมอจะว่ามันมาหานักดนตรีเบิดเลย ต้องคือไปโฟกัสมาทางมาหาหมอลำพี่เลย
เขาหอจุงเขายังหอเฉียดได้
โฟกัสใหม่เลยจ้า มีใครปีนไหนบ่ล่ะ เออมีคนปีนได้ก็ปีนกับไม่ปีนบ่ได้กันเอาคานไปลงนะจ้าเพราะอันมานี่เบิดเลยเห็นบ่อย มุ้ยให้มันยืนลำอยู่นี่เลยอยู่นี่
สองหกป่ะ ใช่ไหม
วันนี้เรามีเวลาถมเถนะครับเราต้องทำให้ระบบแสงสีเสียงให้ยิ่งใหญ่ กว่าวันที่ผ่านมานะครับ อ่าเมื่ออาจารย์สันมันจะเอาดูเบียมขึ้นไปครับบรุษมือแตกอีกตัวมันนี่
เพชรเพชร
โอ้พี่ขี่เลยวะ
โอ้ยมาไหลสดอีกมีคนโทรมาโดด ครับไอ้ ครับผม
เอาเอาไปถึง
ว่าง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 ไอ้พี่มาสาผมไหลสดอยู่ ไอ้พี่มาสาผมไหลสดอยู่ครับ โอ้ยพี่มแน่ โอ้สันกวางก็สูงแท้ เมื่อกวางเนี่ยเบิดซิดกินเหล้าเลยนี่ ถ้ากินเหล้าปั๊บต้องพิธีตายเลยนี่ บัวพันทังโซ ออกมาโชว์ออกมาโชว์ผลงานอ้าวว่าไงเพื่อนๆไม่ใช่นะเพื่อนเนี้ยพูดเล็กหน่อยปุ่น <laughs> มาอยู่โรงเรียนคิดหอดจะเข้าจะเรียนหนังสือครับจะเข้าเรียนปหนึ่งปสอง จังสีแล้วแต่มันไม่มือโมรามันสีโอ้ยมึนเท่าไหร่กี่มาหาหยอดแต่ไม่ที่ไปแล้วเบิ่งเบิ่งของหางเครื่อง <laughs> แม่นบ่อาจารย์ก๊อฟ แต่เขาเรียนหนังสือกับมีโมรามันสีบ่ไอ้บ่อยู่ถึงไหนมันไม่หยอดแต่ แต่ไปที่แน่นอนบ่
นอนนั่นยังครับนี่นอนยัง
นอนมึง กางเกงในหางเครื่องก็ซื้อก็ดีใจครับขนาดนี้
ผมไปรักทุ่งหนองเขาไปดมหมดแล้วครับยังไม่ได้
อ๋อตัวนั้นมันมันอีกเวอร์ชันหนึ่ง สวัสดีครับไอ้บอมครับบอมธนชัยครับบอมมาบ่ครับมืออื่นนะครับเด้อ สุดใจแบบนี้มีจักชุดครับเฮียครับหรือเอามาลงร่วมกันครับบอครับ เป็นชุดของหน่วยออนทัวร์เจ็ดครับ มวยไปวงบัวผันครับมวยไปแพ้วๆกันต่างหากมวยไปกับกับอ่าสมจิตบัวทองกันต่างหากมวยไปกับหนึ่งเพชรเมืองชัยกันต่างหากครับ สวัสดีครับอาจารย์เป๋ออยู่ที่นั่นครับ น้องตั้งใจสิไปกับเขา แม่นบอไฟว่าเห็นมาโฟกัสมือกลองเลยนี่ แม่นบ่เลย ไฟตรงงูโฟกัสเรื่องนักหมองนักร้องเรื่องอาจารย์ นี่นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลอดนี่มันสิแจ้งครับเจ็ดหลอดนี่เลย
เออ เออ
อ้ามามา
เพชรเพชร
นกเขาเสียงทองครับไปน้ำแน่ครับมาเลยครับเรื่อยไอ้บอม สวัสดีครับอาจารย์อุบลบอยสลาวุฒิสาวครับ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับผม ทักทายครับสวัสดีครับเอเอใจรัก
อันนี้เอาเหยียบดิกาบาดอยู่หัวเป็นตัว
ไอ้หนุ่มผิวดินระเบิดบันเจิดทองแท้ ปุ่มลูกน้อยตามเมียบ่ <laughs> คอยมักเสียงหัวจะหลายมักบ่ครับ โอ้ผู้ชายเรามักนอกผู้หญิงมักมุ้ยบ่
แล้ว
แก้ว นี่ครับตรงนี้ผมยืนอยู่หมองสันกองครับ โอ้สันกองแบบสูงขนาดยาวอาดลาดคักขนาดผู้เฒ่าผู้บ่าวดินดาวดาว มันเป็นมันเป็นจุดที่เจ้าติดเวทีเจ้าอยู่บ่นี่
นี่ยังอยู่
แม่นครับ กระจอขึ้นสองหลอด
เอาก็ยัง
ชั้นห้า
ก็ยังมีรุมน้ำอยู่
น้องสันซี่ครับ
มีรุ่นชั้นสี่ตัวหนึ่งสี่ตัวครับ
ติดบ่ได้ดิ
แล้วขึ้นชั้นห้าสองตัว
มันน่าโฟกัสดิให้เลย
แต่มันเอาขึ้นจังซี่ได้บ่ครับเนี่ยเอาตัวตัวกลางนี่
ติดบ่ได้
หมายว่าไฟนี่เอาตามฉบับเจ้าเลยนะบีมอยู่ไสกับอยู่หันนะ อ้าวก็ยังเห็นมือนั้นก็ยังซับหน้าซับหลังอยู่มันบ่ได้เฮียกันแนวเลย
มันสิมีชั้นสูงมีหาชั้นหากับชั้นสี่
เรียกเอาลงมาสันจีนี่เรียกสันหาสันจีตัวนี้
สันซี่นี่นะสันซี่ก็ติดไปเลยเนี่ย
ติดกับติดข้างกันที่ก็ห้องจะจอยยังมาอีกที่ หมายความจะโฟกัสให้เราเรียบร้อยเลยไปแล้วก็ไปโฟกัสโฟหนาโฟหนังอย่างหันอีก มันมาทำกันได้ไหมมันบ่ล่ะมันทวนจุดมาอยู่ปั๊บอยู่ข้างมองอยู่ได้แม่นบ่หรือจังไหน
ถ้าถ้าเราขึ้นสันหกกันนี่ขาดสองกัน
ฮะ พี่กัดเจ้าอยู่เหรอ
สูงกว่ากัน
ของเจ้าก็ สงสัยอาจารย์สันซีเบิดบ่
ของผมสันซี่ อ่างละสองสันหาสองตัว
เจ้าเขาเจ้าสันหาสันหาสองตัวแล้วก็มาใส่สันซีตัวหนึ่งที่ละ
อยู่หน้าห้องน้ำเขาถอดมาจาก
ฮะ
ที่ว่าตั้มกัน
จำเนี่ยเหรอ ของเจ้ามีหกบ้านพี่ที่เจ้ามีหกสันสมอง
ตัวเซ็ต มาแล้วมีหาสันที่สันซี่สันซี่นี่
สองตัว
สี่
หาตัวเดียว
สันหา
เออก็ไปใส่สันหาตัวหนึ่ง
จับกันดีกับสันหาตัวนึง
ฮะ
สันหาตัวนึงมันอยู่กับจับกัน
จับเนี่ยเหรอ
แม่นี่สันหาตัวนึง มันต้องยับบีมเราดิ
เออก็ยับไปข้างกันก็ได้ห้องของเราคือไปเทิงสันหกก็ได้สันหาก็ได้ ยุติเจ้าไปไปคู่กันไหมบ่ เอาเอาเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮียงกันวันนี้จะสิบอกวิธี เจ้าจะไปเฮ็ดแบบคือจังสิผ่านมาได้
ไปก่อขาก็เป็น
<laughs> ไม่เข้าไปบ้านบ่พันแล้วครับโรโอ้ยขี้ขานยางครับผม ขันยางนี้ปั๊บลูกน้องนอนปั๊บเลยนี่ ขอบคุณคุณ เฟซบุ๊ก ครับที่ให้ไลฟ์สดครับ ขันบ่ไลฟ์สดปั๊บลูกน้องนอนได้มาหันลูกน้องนอนครับบ่ได้เตือน มาได้สามมื้อแล้วครับ <laughs> กะดีกะดีใจอยู่ลูกน้องคือหมายความว่าทุกอย่างก็ต้องเข้ากล้องกันหมดแล้วครับ
ไปออกมาถามเพชร เขียนเข้ามาโค้งล้างเขาออกมา
อู้โค้งราคาไปนี่อาจารย์ ยืมไม่ดิ
ยืมมานี่นะ
ยืมไม่ตั้งจูนนี่
แต่ว่าให้ยืม
บ่ยืมนั่นนี่ละ
ยืมไปยืม
มือไหนอยู่ล่ะมือนี่ไรอยู่ล่ะ
ขึ้นขึ้น
<laughs> มันกำลังขึ้นไฟครับ แก้วครับเฮียครับสวัสดีครับพี่ชัยบัวคำครับสวัสดีครับอาจารย์นัท พวกผองแก้วแก้วขอเสียงไม้ไทยนะครับโอ้ยผู้ใดบอกเสียงคือไม้ไทยเนาะผู้ใดบอกเสียงคือไม้ไทยนะอยู่นี่ มาอยู่อ่ะ มือให้มานะครับ ไอ้ไอ้นี่ไผเป็นเสียงคือไม้ไทยนี่มันขอเสียงไม้ไทยนี่
เห็นอยู่ตัวเขาลงโค้งหลังอ่ะ เออผมมาเบิดเลย
ทีมงานกำลังติดไฟครับ
เออทั้งสามสี่เก้า
บอกน่วงหัวมวนไปนะครับอ่าอย่าถือสาผมเลยครับเด้อ ผมรอเวลาคือเห็นนักเรียนเลือกแล้วก็จะจูนตู้ครับ เดี๋ยวจะบอกหมู่กันเพื่อนเพื่อนเพื่อน บอกครูหรือเปล่าว่าวันนี้เราไม่ได้มาเรียนหนังสือนะ <laughs> แจ๋ว
บอกให้บอกเพื่อนดาว
บอกเขาจะว่าเอียงกับพ่อใหญ่ ตอนนี้บุพันกับมาครับเพราะว่าเขาจะสอบน้ำนะครับ
ก็มายืนมานี่วะ แม่ก็มาอยู่สันดุมปีลงไปสันดุมที่สันสี่
สวัสดีครับชื่อเต้นแล้วไง ไททันซิ่งแดนสวัสดีครับ สวัสดีครับคอคนหลังเวทีครับสวัสดีครับ